สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ IVY จะมา รีวิวอันนี้ค่ะพี่น้อง มะม่วงข้าวเหนียวบักม่วงพี่น้องค่ะ เป็นข้าวเหนียวบักม่วงบ้านเฮาพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันแช่แข็งมาเนาะค่ะข้อยไปได้มาจากร้านเอเชีย อันนี้เพิ่งกินเทื่อแรกพี่น้อง เออมาเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่นะคะ อันดับแรก อันดับแรกเขาให้แกะกล่องอันนี้ซะก่อนออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซีลไว้อย่างดี ซีลไว้อย่างดีข้างในมีมะม่วง ซองให้เปิดอันนี้ออก โอ้ นี่ได้บักม่วงมาเปียงหนึ่ง อันนี้ก็น้ำกะทิ อ่ะ ตัดเบิดเลยละกัน นี่ค่ะมันแข็ง เออ มือจับเลย <laughs> มันแข็ง แล้วก็ใส่ลงไปในนี้เลย ตั้งจังไดล่ะบัดนี้ อ่ะลองเบิ่งก่อน นาทีครึ่งแต่กินเป็นตากิน สีสวยมากพี่น้อง บักม่วงสีสวยแฮง ได้มาเปียงหนึ่ง หลังจากเฮาเวฟอันนี้แล้ว เขาก็ให้เฮาเอาบักม่วงเข้าไปเวฟอีกสามสิบวินาทีเด้อพี่น้อง และหลังจากนั้นเฮาจั่งมา มาหั่นบักม่วงเป็นชิ้นๆ เขาว่าจั่งซั้น <laughs> แต่ว่ามันสิคือเขาว่าบ่ล่ะ มาถ้าเบิ่ง ครั้งแรกอีหลีอันนี้ครั้งแรก ตืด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 ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเหลืออีกสามสิบวิถ้ามาเบิ่งหน้าตานำกัน พี่น้องคะออกมาแล้ว หอมหอม เอาได้อยู่ อืม ได้อยู่ เดี๋ยวบัดนี้จะเอาบักม่วงไปเวฟบัดนี้ เพราะว่ามันต้องเวฟบักม่วงอีกเด้พี่น้อง นี่มันต้องเวฟบักม่วงเพราะบักม่วงมันเป็นน้ำแข็งเนาะเราก็ต้องเอาบักม่วงเดี๋ยวค่อยสิเอาบักม่วงไปเวฟอีก สามสิบวินาทีเขาบอกตามหน้าซองนะคะ อันนี้คือ อัน อันนี้คือสามสิบวินาทีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรากดทำงานเลยค่ะ ถ้าเบิงพี่น้อง ถ้าเบิง ถ้าเบิง มันจะเลิศจริงไหม <laughs> ผ่านไปแล้ว เออ น้องก็มีสองกองเด้ข่อยจะไปให้อ้ายเย็นๆกองนึง แต่ว่าอีกกองนึงน่ะข่อยกำลัง ข่อย <laughs> กอง ข่อยเวฟอยู่กองนึง กองที่สองเดี๋ยวข่อยจะตั้ง จังมาเริ่มอีก เออ มันได้แล้ว น้ำแข็งก็ไม่ได้ละลายนะ ลองตัดบักม่วงเบิง เหมือนมะม่วงมันยังมีน้ำแข็งอยู่อ่ะ น่ากินอยู่นะทุกคน น่ากินอยู่เด้อ ว่าบ่ได้ มันยังบ่สำเร็จพี่น้อง เหมือนมันยังมีน้ำแข็งติดอยู่เห็นไหม คือจังมันมีคราบน้ำแข็งติดอยู่ เดี๋ยวข่อยจะลองเวฟเพิ่ม ตอนนี้ข่อยก็กำลังเวฟเพิ่มอีกยี่สิบวิ ย่านเอาไปกินแล้วมันเย็นๆแขวหั่นนะ แต่ว่าหอมพี่น้อง หอม พี่น้องกล่องแรกผ่านไป สรุปบักม่วง มันยังเย็นอยู่ ข่อยก็เลยจะเปลี่ยนวิธีใหม่ จะเปลี่ยนวิธีใหม่โดยที่ ข่อยจะเวฟบักม่วงก่อน ข้อยจะเวฟบักม่วงก่อนพี่น้อง อันนี้กล่องที่สองเด้นี่ เพราะว่ากล่องแรก อันน้ำแข็งมันบ่ละลายแหม เดี๋ยวกล่องนี้ข้อยจะเวฟบักม่วงซะก่อน โอ้ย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  ข้อยจะเวฟบักม่วงซะก่อนนะคะ นาทีครึ่ง เออ ตามข้างกล่องบ่ได้ผลเด้พี่น้อง ตามข้างกล่องคันเวฟบักม่วงสามสิบวินาทีพี่น้องค่ะ มันก็ยังเย็นอยู่คือเก่า บักม่วงมันจะยังจับน้ำแข็งอยู่ เออ รอบนี้ข้อยก็เลยเปลี่ยนสูตร <laughs> เปลี่ยนสูตรเวฟบักม่วงก่อนจั่งมาเวฟข้าว กลิ่นมันออก กลิ่นเริ่มออก หั่นก่อนพี่น้อง อ่า ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นจะไปเวฟต่ออีกประมาณนาทีครึ่ง น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเทื่อแรกเราลองไปแล้วเนาะ เราลองผิดลองถูกไปแล้ว เทื่อสองเราต้องดีขึ้นกว่าเทื่อแรกนะคะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติยังบ่ทันได้ชิมนะคะ ยังบ่ทันได้รู้ เดี๋ยวจะมาลองชิมเบิ่งว่ารสชาติมันจะแซ่บบ่ มาเบิ่งค่ะว่าคะแนนเต็มสิบข้อยจะให้เท่าใดนะคะ อันนี้เป็นลอง ลองกินเทื่อแรก มะม่วงออกส้ม พี่น้อง บักม่วงออกส้มบ่หวาน ส้มเลยล่ะ บักม่วงถือว่าส้ม ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูนนี่ ให้หกเต็มสิบ กะทิมันอยู่ข้าวบ่หวานแรงนะคะ อืม บักม่วงบ่เลิศพี่น้อง บักม่วงส้ม บักม่วงส้มเลย บ่แม่นบักม่วงหวาน ข้าวเหนียวมูนผ่านอยู่ แต่ว่ายังบ่ ยังบ่แบบ ยังแบบบ่ว้าวหั้นแหม อืม พอกินได้ หกให้สิบ <laughs> หกเต็มสิบ แต่บักม่วงบ่ผ่าน บักม่วงบ่ผ่าน ส้มอีหลีพี่น้อง ส้ม สงสัยต้องได้เฮ็ดกินเอง <laughs> อันนี้บ่ บ่แนะนำพี่น้อง บ่แนะนำ เออ บ่แนะนำให้ซื้อ ส้มอีหลี เพราะปกติข่อย มันตั๋วบ่ได้แหมพี่น้อง <laughs> สีหน้ามันตั๋วบ่ได้แหม คันส้มก็คือส้มหวานก็คือหวานนั่นแหมสีหน้าข่อยมันตั๋วบ่ได้ มันส้มอีหลี ข่อยบ่ได้ตั๋วเจ้า <laughs> แต่ข้าวเหนียวได้อยู่ข้าวเหนียวได้อยู่ อืม จบการรีวิว สำหรับข้าวเหนียวบักม่วงมื้อนี้บ่ผ่าน บ่ผ่าน พลาดแฮงพี่น้อง แต่ว่าคันบ่ลองเราก็บ่รู้เนาะ พลาดแฮงโอ้ยข่อยเสียดายเงินเดะ ข่อยเสียดายเงินแหมพี่น้องรู้สึกว่ามันบ่คุ้มค่า ส้มคัก ว้ายบ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง